สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลโยนแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัติ์ออโต้นะครับวันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับรถ SUV น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผมนี่ครับผมน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับก่อนติดตาก่อนเราไปชมรถหรือดูรถฝากกดติดตามให้กับเซลโยหน่อยนะครับคันนี้นะครับเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับเครื่อง3.0 V นะครับปี2 0ง1บนะครับ ันนี้ปฏิพัทน์ออโต้เราจัดให้สวยๆเลยนะครับนี่หน้าแชมป์ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้กระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกนะครับไฟ LED สวยๆเลยด้านข้างใส่ซุ้มล้อมาแล้วนะครับไม่มีล้อยื่นนะครับได้แม็กซ์อ่าน่าจะเป็นทีีนะครับตัวนี้ครับผมสวยงามเลยบันไดข้างนะครับสวยงามมากนะครับกันสาดฟอร์จูเนอร์เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับสวยงามมากครับผมส0ศนนะครับตัวนี้วีเเราไปเปิดดูด้านในกันนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ภายในเลี่ยมด้านในนะครับผมนี่นะครับผมด้านข้างนะครับสีครีมนะครับตัดกับสีดำนะครับ ผมกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ผมาลัยมันมีฟังก์ชันนะครับเกียร์ออตโตสวยงามเลยนะครับผมน่าใช้มากนะครับคันนี้ t o โยต้า o r t u n e er เเครื่อง3.0ตัว V ปี2 0 1 1นะครับปฏิภาษออตโต้เราขายอยู่ที่699,000บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับเซลยโยยินดีบริกา